ไหนถึงอินเตอร์เดีย
โบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
อินเดียรุ่นใหม่หล่อนะเว้ย
ฮ็อตดอกและบาโลนี่
รุ่นใหม่มันรุ่นกว่าแล้วนะ
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่
สาวๆก็เนาะก็อินเดียรุ่นใหม่แล้วค่ะเวอร์วังแค่
อินเดียรุ่นใหม่
ทอด
ไหน
ไม่มีพุงแล้วนะ
ฮ็อตดอกและบาโลนี่
ฮะไม่เวอร์ไม่วังไม่ใช่อินเดีย
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
ถามที่เวอร์กับฮอลลีวูดก็บอลลีวูดนี่แหละ
เขาบอกว่าบอมลีวูด
ฮ็อตดอกและบาโลนี่
ถ้าเวอร์วังกับฮอลลีวูดก็บอลลีวูดแหละ
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮ็อตดอกและบาโลนี่
เวอร์จริงๆ
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮ็อตดอก
เวอร์ไม่เกรงใจใคร
นักข่าวเธอรายงาน
และบาโลนี่ ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
ปาระเบิดปิงปองเหรอจับได้แล้วเหรอ
ฮ็อตดอกและบาโลนี่ ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮ็อตดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮ็อตดอกและบาโลนี่
คนพวกหลอกมาแล้วเนี่ย
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
ไม่กินไอติม
ฮ็อตดอกและบาโลนี่
กรุณาตังค์ซื้อใหม่ซะด้วยนะคะ
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอด
ถ้าจะกินกันหมดขนาดนี้
จ้องไอ้แก้วเล็กนิดเดียว
ปีกไก่ทอด ฮ็อตดอกและบาโลนี่
ฮอทดอกและบาโรนี่ ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
ทำให้ตาเรียบร้อยยัง
ก็
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮ็อตดอกและบาโลนี่
เอ้ยไม่ใช่
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
ไม่ใช่ เรา
ฮ็อตดอกและบาโลนี่
อยู่ในแมปที่ชื่อว่า
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆปะท้อ
ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ
อยู่กับแมปลืมชื่อไฟ The Mononoke เนาะเปิดสงกรานต์ละ นี่เราอยู่ในโซนสงกรานต์เนาะ กับเพลงที่หลอนหู อ่ะอยู่ในโซนนี้ก่อนแล้วกัน แค่โซนนี้ก่อน
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
มันเป็นแค่เบต้าไง
ฮ็อตดอกและบาโลนี่
แบบ
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกร้องเพลงโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
7วันอันตรายเหรอ จริงๆอันตรายทุกวันไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวนี้
ฮ็อตดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
อันนี้สงกรานต์ อันนี้สงกรานต์มโนโนเกะ
ฮ็อตดอกและบาโลนี่
ให้มาเป็นปืน
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโล
รอ ไนท์ด้วย
กับหมูปิ้ง
น่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮ็อตดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
แล้วก็มาที่ นี่ก่อน อันนี้เป็นตามหา
เฮ้ย
ฮ็อตดอกและบาโลนี่
มโนโนเกะ ภา
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก
ไฟพัง
พเครื่อง
โบโลน่าทาโก้
ภาพของเขา เจ้าของอันนี้เราไปเล่น
ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ
มึงนึกยังไงวะ
อันนี้เราไปลองเล่นมาแล้ว
ฝ่าไม้กั้นเนี่ย
ฮ็อตดอกและบาโลนี่
ทั้งสองแมปเลย แบบนี้กับแบบอีกแบบนึงอันนี้แรปเปอร์มโนโนเกะอันนี้ ดูชุดก็รู้ ให้วัวนะคลิปอยู่
มันมีไม้กั้นแล้วเสือกฝ่าเข้าไปทำไม
ติด อ่ ให้ทุกคนตามมา ปั๊บขึ้นตรงนี้
ไม่มันกองแกงกองแกงแล้วคุณก็ควรจะหยุดแล้ว
หยุดตรงนี้
ร้องเพลงนะ
ลง
ทอดปีกไก่ทอด ฮ็อตดอกและบาโลนี่
ขึ้นมาตรงนี้
ก็ได้ไงก็รู้อยู่แล้วตายคู่นั่นไงทั้งแม่ทั้งลูก
กระโดด เอื้อไม่ถึง ฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอก
มัน รถไม่มาก็จริงคุณก็ต้องดูซ้ายดูขวาก่อนที่จะข้าม
โบโลน่าทาโก้
ไม่งั้นจะเอาไม้กั้นลงทำบ้าเลย
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
จงใจหรือเปล่าเนี่ย
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
ฉันอยากจะร้องเพลง
จงใจไว้ให้เขาชนหรือเปล่า
ฮ็อตดอกและบาโลนี่
ฮะ
อันนี้เราเฮีย
มินี่
เหยียบเป็นตัวพี่เขาเนาะ เนี่ยดูละล
จะใครจะมานั่งจ่ายให้อ่ะ
บคนนันเกะ
เพราะว่าอะไรไม้กั้นก็ลงมาแล้วคุณฝ่าเข้าไปเขาบีบ กดบูดไล่แล้วคุณก็ยังจะไปมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ ถ้าเบรกแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วอยู่ๆคุณออกมาตัดหน้าเขาก็เหมือนในกรณีที่ว่า
FC FC อะไรกันเหรอ
อยู่ๆมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปตัดหน้า10 ล้อใครผิดอ่ะป้าผิดหรือ10 ล้อผิด
แต่งเหมือนมาก
เบรกที่ล้อเบรกก็ตกรางก็ซวยอีก
แต่งเหมือนอะ อุบแอมเนอะ
ใช่มันมีระยะไง
แต่งเหมือนมากอยากได้จริง
ยังไงรถไฟก็ถูกเพราะไม้กั้นมันลงมาแล้ว
ตามไปตรงนู้น
มาเอง
ร้องเพลงน่ะปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด ฮอทดอกและบาโลนี่
นี่แซดโมโนโนเกะ เฮ้ยเหยียบหัวพี่ มีที่เสียงน้ำด้วยอ่ะ โคตรเพราะ เหมือนเพลงหลอนอยู่ในหูแต่ไม่ใช่ เดี๋ยว เว้ยมีนี่ โอ้ร้านหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งหมูนุ่มอร่อย ซึ่งคุณมา ถ้าไม่ว่ายน้ำไม่เห็นแล้วเนี่ยมาร์คเกอร์โมโนเกะ <laughs> ชาโกชากเรามาแล้วครับ กับป้าดามีผัดฮกเกี้ยงอ่านไม่รู้
ทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด ฮอทดอกและ
โคตรมัน
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและ
ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่พี่เขาน่ารัก ปืนใหญ่ด้วย ไปออกจากสู่สงกรานต์ของปกติ นี่อันนี้ปืนสงกรานต์นี่ปลา นี่อันนี้โซนกรีนไอแลนด์อะไรอ่านมัน เทศกาลนะไม่เกี่ยวอ๋อนี่ศาลเจ้าพิธีอะไร ใจเย็นโขกุนคือการไหว้บรรพบุรุษ โอเคครับ โบโลน่าทาโก นะมันจะเป็น นี่อันนี้ ช็อปมันนเกะ แมนคิว อันนี้เก้าอี้เฮ้ยนั่งได้ด้วย มันนั่งกินหมูปิ้ง เฮ้ยน่ารัก อันนี้จะเป็นป้า ขายชับก๊วยจากกลางราวมาแล้วครับ ส่วนตรงนี้ขึ้นไงนะ ก็นะหาก่อน
หาไม่เจอหรอกถ้าไม่ใช่ผู้ชำนาญทางเลย
อ๋อนี่เจอละ กด
โอ้
ตรงนี้
รอยเสือปะเนี่ย
ปีกไก่ทอดเอาจากแล้วบาโลนี่วิ่งได้ใช่ไหม
หมี
เป็นวิซีว่ามันนเกะ เยลโล่ เมื่อกี้เห็นเว็บ ถ้าตัวจริงมาคงสนุกละ
ไปคอนโดโว้ย
นี่ อันนี้เยลโล่ ตำรวจด้วย ในบุกเกตอยู่
ทิปเมตันมาทิป
นี่ไงสโตนโตใช่ไหมไม่ใช่ล็อก
ลองดูลองดู
โตนจริงด้วย ไม่มีปลาด้วย สวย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  ชอบชอบชอบ
โอ้โหสูงกว่าคนเลยแก
กับมีเพลงที่หลอนหู โอ้ยปลาขยับได้ด้วย
อะไรเก๊ๆสักอย่างรู้ฟังไม่ทันเมื่อกี้
นี่อันนี้ใครอันนี้บูธ ไก่ทอด นี่ดูว่าคือใครอะ อะไรอะ ไม่ใช่มาเป็นเลเซอร์
หน้ามันเหมือนโกลเด้นรีทรีเวอร์แต่มันใหญ่มาก
ให้พี่ ช่วยพี่ด้วย เบอร์โมโนเกะแคตัสนะ
ใหญ่พอๆกับเซนเลย
แคตัสโมโนเกะเฮ้ยข้าม ถ้าคุณเข้ามาเล่นแบบนี้คุณก็จะได้ยินเพลงหลอนหูอันนี้ เกรสีเทา ไม่ใช่เกย์นึง เกือบแล้ว
ดูตูนดู
อ่ะฮะ
น่าบ้องแววมาก
อุ้ย แล้วก็กระดูกลิ้นทำไมวะเนี่ย
ครับ
กาด
อย่างวะ
โซเดอร์
แกไปตั้งอะไรบันทึก อย่างเด็ดกา
เฮ้ยทางลับ
อะไรมาเนี่ย
หรือเปล่า ไม่แฮะ
โบโลน่าทาโก้
ไม่มีแซนเหรอเนี่ยนึกว่าจะมีซะอีก
ฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอก
นี่ไง มีจริงด้วย
โบโลน่าทาโก้
เออ
ทอดปีกไก่ทอด
Thanks for playing
ดอกและบาโลนี่
แอดมินนะนะเมื่อกี้สิ
ไส้กรอกโบโลน่า
ชื่อสีเขียวคือแอดมิน นี่ไง
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่
เอ๊ะ เห็นเหมือนกันใช่ไหมปุ๊บ อะไรอ่ะ มีโน้ตตรงนี้ด้วย เพาะสวมเอาไว้ เอ๊ะ ไม่ใช่โน้ตดิ โน้ตปะ3 0มีอะไรตรงนั้นด้วยเห็นแวบ แต่มันมองไม่เห็นอ่ะ ปุ๊บเยอะกว่านี้ไม่ได้ด้วยนะ
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
มองไม่เห็น
ฮอทดอกและบาโลนี่
ใครมองทันก็ดูให้ด้วยนะ
ไส้กรอกโบโลน่า
มันคือหน้าอะไร
ทาโก้
หน้ายิ้มปะดูสิ
ฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ ทอดปีกไก่ทอด ฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
โมโนโนเกะ
อยากจะร้อง
ตรงนี้เข้าได้ปะเนี่ย
ทอดปีกไก่
ไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้โอทอง ประตูได้ปะ
หนีหนีหนีเที่ยว
อะไรอ่ะ ชิวอ่ะ
หนีเที่ยว
ซิดนั่งด้วย
อ่าฮะ
คิดว่าเข้าได้ไหมเนี่ย
ชอบหนีไปแลด
อุ้ย อุ้ย เข้าได้ด้วย ไฟมันเกะแน่เลย
ไปแดกผักเขาอีก
แต่ฮาตรงไอ้นั่นอะ ฮาตรงที่เป็นไอ้นั่นน่ะ
ใจสิ
marker อะไรอ่ะ ห้องลับ
ไอตัวไหนหนีก็หนีประจำเหมือนกันนะเขาบอก
ยูฟันป๊อปมันโนเกะป๊อปมันโนเกะ ขอโทษครับ ปากกัว ปากกัวหรือออบบี้ นั่นแหละ
ตัวใหญ่ใหญ่
เฮ้ย
ขึ้นไปขี่ได้เลยอ่ะ
โดนเกร
ใหญ่ใหญ่กว่าเซนต์เบอร์นาร์ดอีก
ช่วยพี่เขาด้วยพี่เขาติด
พอกันแหละ
เฮ้ย อะไรอะเบคอนเพชร and มอนโนเกะ นี่ไงเบคอนเราคือเบคอนเรายืนกับเค้กเอ้ยสวยจัง นี่ โอ้โอ้หลอนหู เฮ้ย เลดเหรอ เลดจริงด้วย แต่นี้เขาออกแบบสวยมากเลย ไม่กล้าเข้า เหลือกินไอแลนด์กับข้างในเนาะ ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโรน่าทาโก้ เพื่อนของเพื่อนเขายิงกันได้ อันนี้ normal
เรียนไฮเดียสอะไรสักอย่างนี่แหละ
มอนโนเกะอันนี้วอเตอร์มอนโนเกะ ลืมชื่อวายมอนโนเกะ ทินแฮะ สร้างโดยนี่ อ่ะ นี่คือชื่อผู้สร้าง ปากัวออบบี้เราไปเจอเขาอยู่ในอีกแบบหนึ่ง ประมาณนี้ สวยจัง เอ้ยเดี๋ยวอะไร ฮะ วัด
มันต้องเป็นคนที่ไม่รังเกียจกินเยี่ยวกินขี้หมา
เพื่อนเป็นลูก นี่ไง โอ้โหออบบี้ ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโรนาทาโก ดอกและบาโลนี้ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโรนาทา อย่าบอกนะกิจ กิจหรือครับ น่าจะไม่ใช่ครับ ปั๊บ เป็นการกระโดดแบบกลัวๆกระโดดไปได้เหรอ เฮ้ยเจ็บเจ็บ เมื่อคุณหล่นนะครับ คุณก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ อยู่ไหนนะ อยู่นี่ มาเขียนว่าอะไรอะ สมาย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย original โดยคนนี้ แต่งเหมือนมากเลยนะ วิธีดูว่าแอดมินตัวจริงหรือแอดมินตัวปลอม แอดมินตัวจริง ไม่ใช่แอดมิน ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่อยากรู้ ไป เราจะมาลองอีกรอบหนึ่ง
คือกระจอกเหรอ
กำลังจะเท่เลย ฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ จริงๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเอ้ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ตรงนู้นตรงนู้นโอเชียน เฮ้ยเหมือนมากแต่แหลกจริง วิ่งกันฮะ หิวข้าวมากฮ่าฮ่าฮ่า รับรับรับ หิวข้าวมากฮ่าฮ่าฮ่า เชื่อละ เพลงคนละเพลงเฮ้ยยูสุเกะโมโนโนเกะนี่ ใช่ไหมโอ้พอดี ยูฟันยูสุเกะโมโนโนเกะถ่ายรูปนะ คือเขาจับมือกันปะเนี่ย บุ แบบ กดผิด นบ มือปิดกล้องไว้นานแล้ว
โบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ
แชะ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเป็น fun obby แล้วกัน fun obby ของโมโนโนเกะ คนสร้างคนเดียวกัน บีดโมโนโนเกะ fishing โมโนโนเกะโอ้โหตกปลาได้เยอะนะเนี่ย ดีว่านึกถึงโซนิก บานาน่าโมโนโนเกะ ตกใจ โอ้โหบิ๊กโมโนโนเกะ ใจแอน โบโลนะทาโก้ อะไรอ่ะ เครื่องบอกตำแหน่งปลาหายากตกปลาระดับมิติคอลตอนที่พี่เขายังเป็นแบบ แมนเฟสใส่ชุดแดงๆอยู่นี่นะตอนนี้เอง แต่ก็ชอบนะชุดนั้น ปิดคลิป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 คลิปไหนดี น่าจะครบแล้ว
นะโดน
อยู่บนกิจ ครับ
ติดโน้ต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 
จบกันตรงนี้แล้วกัน
อะไรคีระวะ
อ่ะ
ยากามิไล
สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้จบกับ คลิปไฟ The Mononoke ของการเนาะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะสำหรับ คลิปนี้ก็ไป
คีระยามาโตะก็ควักเดธโน้ตออกมา
ก่อนนะบ๊ายบายโอ้งงตัวเอง เดี๋ยวรอบหน้าเป็นคลิปฟันออบบี้เนาะ
นะ อะไรชื่ออะไรนะ
บาย
ชินนาสึกะ